ก็ สวัสดีครับ ผม ต้น-it นะฮะ วันนี้เรา ความคิดฟุ้งซ่านนิดหน่อยก็เลยอยากมานำเสนอโปรแกรม Utility อย่างหนึ่งนะฮะก็คือโปรแกรม capหน้าจอนะฮะ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับการที่เรา กด print screen แล้วไปวางในโปรแกรม Paint แล้วก็ ตัดรูปที่เราต้องการอีกทีฮะ หรือไม่ก็บางคนอาจจะคุ้นเคยกับSnipping Tool นะ เนี่ยนะฮะ ซึ่งโปรแกรมนี้มันก็ทำงานคล้ายๆกันนะแต่ผมว่ามันค่อนข้างจะ สะดวกกว่านะสะดวกกว่ายังไงนะ ก็คือไอ้โปรแกรมเนี้ยโปรแกรมชื่อ Sharex นะฮะ ก็ มันทำงานยังไง มันทำงานได้หลักๆนะฮะ4อย่างก็คือ Capture ก็ คือคุณอยาก ผมตั้งไว้ F6 นะ F6 ก็คือ เลือกที่แคปได้นะฮะ เลือกที่แคปได้ก็คือ คุณอยากแคปเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ หรือว่า มันก็จะมีให้เลือกหลายเพจอยากแคปแบบไหนอยากวาดรูปแคปก็ได้ อะไรไอ้ สมมติผมอยากแคปรูปสี่เหลี่ยมนี้จังเลยเนี่ยแคปบริเวณเนี้ย เสร็จแล้วนะ ใช่ไหมง่ายฮะ เนี่ยคุณจะก็ไปใช้ก็ได้หรือว่าคุณจะไปตั้งให้มัน แคปแล้วก๊อปไว้ก็ได้รอเราเอาไปวางเลยก็ได้นะ แล้วก็มีCapture Entire Screen นะฮะ คืออะไรก็คือ Capture หน้าจอทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าอะไรจะแสดงอยู่หน้าจอนะตอนนี้มันจะแคปให้หมดเลยนะตั้งไว้ที่ปุ่ม F7 นะ เห็นไหมฮะอะไรที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้มันจะแคปให้หมดเลยนะ ส่วน ฟังก์ชัน F8 ก็คือนะ App Capture Active Window นะฮะก็คือ Capture Window ที่กำลัง Active อยู่ตอนนี้ก็คือ Windows ที่กำลังใช้งานอยู่ตอนนี้นะ สมมุติผมมี Google Chrome นะฮะ กับ เนี่ยนะโปรแกรมนี้นะ ก็คือผมอยากแคปแค่ Google Chrome นะ หน้าต่าง Google Chrome นะผมก็คลิกที่ ของ Google Chrome นะฮะกด F8 เข้าไปฮะเห็นไหมจะสังเกตว่าหน้าจอภายนอกมันจะไม่แคปนะฮะมันจะแคปแค่ Google Chrome นะ ประมาณนี้ ส่วน F9 ก็คือ Screen Recording นะก็คือมันสามารถบันทึกหน้าจอได้ด้วยนะฮะก็คือถ้าเกิดบันทึกหน้าจอก็เหมือนกับ Capture ทั่วไปนะฮะก็คือเราสามารถเลือกบริเวณที่เราจะบันทึกได้นะฮะแล้วก็มันจะบันทึกเสียงให้เราด้วยนะฮะเนี่ยฮะผมกำลังใช้ฟังก์ชัน F9 อยู่นะฮะตอนนี้ มันสะดวกผมคิดว่ามันค่อนข้างสะดวกนะโอเคเราแคปปั๊บเราสามารถเอาไปวางได้เลย เลือกส่วนที่แคปได้ อะไรแบบเนี้ย สำหรับการโหลดโปรแกรมนะก็คือคุณสามารถไปโหลดได้ที่GitHub นะฮะโดย พิมพ์คำว่า Sharex อยู่ใน Google เลยก็ได้ หรือคุณจะโหลดผ่านSteam ก็ได้นะฮะ บน Steam ผมใช้ ตัวที่อยู่บน Steam นะฮะใครที่เล่นเกม Steam อยู่แล้วสามารถโหลดได้เลยนะเป็นโปรแกรมฟรีนะ ย้ำนะฮะว่าเป็นโปรแกรมฟรีนะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ สวัสดีครับ